สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปกติ ปีก่อน จะสั่งคนมาทำห้องส้วม ให้ใหม่ค่ะ ดาวไม่ชอบสีชมพู ดาวชอบสีขาว แต่โคโรนา ยังทันหายไปและ lockdown กับ lockdown lockdown ไม่มีใครมาทำเลย แบบนี้ดาวต้องทำเองเลยว่าดาว ดูไม่ไหวเลยนะ สีอันนี้ไม่ชอบมาก เอาของอะไร ออกมาหมดแล้ว ดาวสั่งสีมา ไม่รู้ว่าทำได้ไหม ไม่เคยทำเลย โอเค ดูก่อนนะว่าทำได้ไหมหรือว่าไม่
ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นาสิพาไปกินแกงหน่อ
So, jetzt bin ich aber fertig. Echt im Sinne des Wortes, fix und fertig. เสร็จเลยค่ะ เหนื่อยมากแต่เสร็จแต่ ดูไม่สวยเลยค่ะ Es ist gar nicht schön, es ist nicht so glatt. ไม่รีบค่ะ ไม่เห็นรีบอะไรแต่ เป็นแบบนี้เลยเนาะทำที่แรกไม่รู้จักทำ แต่ดอกทาไปทามา รู้จักเทคนิคครั้งสุดท้าย ให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ดอกไม่คิดไม่ฝันว่าต้องทาสองรอบเนาะดอกคิดว่ารอบหนึ่งได้แล้วค่ะ แต่ดอกไม่มีสีอีก ดอกต้อง สั่งออนไลน์ Amazon ให้มาอีกค่ะ อาทิตย์หน้ามาหมายความว่าดาวต้องทาอีกรอบที่สอง หวังว่ามันต้องสวยขึ้นนะ จากหน่อยเพื่อนแมวจากไหนเพื่อนแมวดูวิดีโอคลิปอันนี้ไม่ หัวเราะดาวนะคะคิดเทปเพื่อนจะมาช่วย แต่ดาวคิดว่าไม่ต้องไม่ต้องทำคนเดียวได้ ไม่ยาก คือโรงเรียนทาสีไปทาสีมา ไม่ได้อะไรเลย ยากนะ ยากจริงๆ หวังว่าอาทิตย์หน้าทำรอบที่สองรอบ ที่สอง ต้องสวยขึ้นค่ะ โอเค bye bye ค่ะ
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และน้องขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่อายนะ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไป เลี้ยงควายและขี่รถไถนา และน้องขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่อายนะถ้าอายมาหากัน ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้อายมีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงอายคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้อายนั้นหันมาแนมกัน